วันนี้แพลจะมาแกะกล่อง
มันก็คือ
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ
ที่เออแพลเคยอยากได้ของชิ้นนี้มาเป็นเวลาเกือบสองปีได้แล้วมั้ง
ตัดสินใจซื้อมันมาละค่ะ
สั่งของ Autobot ค่ะ แล้วตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นแถมเครื่องกรองอากาศนะคะ เริ่มจากตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นก่อนเลยแล้วกันนะคะ โอ้โหโคตรสวย
แต่ว่าแพรจะไม่ได้อธิบายว่าชิ้นส่วนอะไรเป็นอะไรนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันครั้งแรก
ตอนต่อไปนะคะก็คือเครื่องกรองอากาศค่ะ
ใจจริงนะคะเราก็อยากจะลองใช้อันนี้เลย แต่ว่าด้วยความที่กลัวมันพังนะคะ
แพรก็เลยว่าจะอ่านก่อนว่ามันทำยังไง อีกอย่างนึงที่แพรคิดได้นะคะ ถ้าอยากได้อะไรอะ
ซื้อเลย
ซื้อเลย
เพราะว่าซื้อแล้วอ่ะ มัน happy